พวกเราคือ
ซิ่งแบบ safe safe ได้ใจทั้งบ้าน
หมวกกันน็อกไม่ได้กันนายอย่างเดียวแต่คือกันตายค่ะ
ไม่เล่นมือถือขณะที่ข้ามถนน ชีวิตเราสำคัญที่สุดค่ะ
เทคโนโลยีดิจิทัลคือเครื่องมือสร้างนวัตกรรมอันสร้างสรรค์ช่วยมาลดพฤติกรรมเสี่ยงด้วยการสวมหมวกนิรภัยยกระดับให้ทุกคนรู้จักป้องกัน พลังคนรุ่นใหม่สวมหมวกนิรภัยพลังคนรุ่นใหม่ดื่มไม่ขับพลังคนรุ่นใหม่ไม่ขับแล้วเราคือเครือข่ายสร้างวัฒนธรรมเพื่อถนนที่ปลอดภัยให้กับเราทุกคนเริ่มที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้กับพฤติกรรมเสี่ยงต่อต้องตัดไปพลังคนรุ่นใหม่ต้องพร้อมใจสื่อสารและรับผิดชอบสังคม พลังคนรุ่นใหม่ พลังคนรุ่นใหม่ สวมหมวกนิรภัย ยกระดับมาตายเป็นฐานสื่อสารช่วยมาลดพฤติกรรมเสี่ยงในพลังคนรุ่นใหม่สวมหมวกนิรภัยพลังคนรุ่นใหม่
อุบัติเหตุนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราได้สอนให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยได้รับรู้ถึงความสำคัญของการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นทางถนน หรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในโรงเรียนได้เนี่ยก็จะสามารถลด ความเสี่ยงหลาย ๆ ด้านนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นแบบอาจจะเกิดทุพพลภาพได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียหายทั้งทรัพย์สิน หรือถ้าถึงขั้นรุนแรงจริง ๆ ก็คือเสียหายถึงขั้นชีวิตได้เลย
สำหรับคาราวานนะครับที่ได้มาให้ความรู้นักเรียนที่โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิวันนี้นะครับก็ ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ทำให้เด็กๆของเราเนี่ยรู้สึก มีความตระหนักนะครับในความปลอดภัยบนท้องถนนมากขึ้นนะครับกลับไปบ้านเนี่ยนักเรียนก็อาจจะกลับไปบอกผู้ปกครองนะครับในเรื่องของการสวมหมวกกันน็อกนะครับผมการขับรถนะครับเรื่องความปลอดภัยเรื่องความเร็วนะครับต่างๆในการขับรถแล้วก็ การเคารพกฎจราจรนะครับที่น้องๆเนี่ยได้รับความรู้ไปคิดว่าจะได้ไป บอกต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็จะได้ช่วยป้องกันนะครับการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ
พลังคนรุ่นใหม่ไม่ขับ